หน่อย
สวัสดีครับผมลาวสตาร์ เกียรติธงยศ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เกือบ2 เดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยเกียรติธงยศครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครพนมนะครับ
ก็ที่เดิมเราเนาะแล้วใครไปช่วยเป็นคู่บอลซ้อมตอนเนี้ย
ครับ มีเมืองลาวแล้วก็น้องในค่ายครับ
พวกพี่ๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
25แล้วครับผม
สูงเท่าไหร่เนี่ย
159ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
52 53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้จะต้องมาเจอรักผู้หลวงเคยต่อยกันไหม
ครับ ยังไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ
แล้วเราศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นสไตล์
มวยฝีมือแข้งซ้ายครับ
วันนี้มาเจอรักผู้หลวงนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
เตะขาต่อยหมัดครับ
ตามสไตล์เราเลย
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้กับใคร
ล่าสุดต่อยกับ ยอดมณีที่
ที่
ช่อง 3ครับ
อ้อมน้อยเนาะ
ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยยูเวท100เท่าไหร่
105ครับ
ก็เวทนี้เลย
ครับ
วันนี้เหมือนเดิมเมื่อกี้ซ้อมหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เหมือนเดิม อะไรนะครับ
เมื่อกี้ซ้อมหนักแล้วเป็นไง
เกิน2 ปอนด์ครับ
ก็เดี๋ยวมาวิ่งอ่ะนะยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะเหมือนเดิม
ก็หวังลึกๆเลยครับ
คุ้มมากี่กิโล
คุมมา4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
70-80ครับ
คนสป.ลาว
สป.ลาวครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝาก FC สป.ลาวเป็นกำลังใจให้ลาวสตาร์นะครับคืนนี้มันแน่นอนครับ
วัน คู่เอกช่องทูนะ
ครับผม
ขอโชคดีครับ
ครับ